แฟนพี่ออยทำงานอะไรเหรอคะ อย่าบอกนะว่าเกาะเมียกินไงคะพี่ออย
<laughs> อย่าพลาดเลือกคนซื่อบื้อ มาเป็นคู่ชีวิตแบบพี่กันแล้วกัน ถ้าพี่ไม่ได้เป็นหลัก ชีวิตคู่ก็คงพังไปหมดแล้ว
ทำอะไรคุณก็ไม่พอใจสักอย่าง
ถ้าคุณไม่พอใจเราก็เลิกกันเลยไหมล่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
รู้แล้ว เดี๋ยวพี่จะรีบไป แล้ววันนี้เฟิร์นมาหรือเปล่า หูย ครบแก๊งเลย ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน นี่คุณยังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
ผมไม่ไปไม่ได้เหรอคุณ คุณก็รู้ว่าผมไม่ชอบออกงาน
ไม่ได้ ต้องไป ถ้าไม่ใช่พน้องรหัสฉันอยากเจอคุณแล้วก็นะ ฉันไม่พาไปหรอก ฉันอาย จะไปไหน
ผมจะเอาเสื้อไปซัก
ทำไมไม่ไปส่งร้านซัก
มันแค่ชุดนอน2 ชุดเอง ผมขยำน้ำตากแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ ไม่ต้องส่งให้เปลืองเงินหรอก
แต่ฉันรีบ ไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้
ผมไม่ไปไม่ได้เหรอ เดี๋ยวคุณก็อารมณ์เสียใส่ผมอีก
ไม่ต้องซัก ไปแต่งตัว เร็วสิ เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย มีสามีซื่อบื้อขนาดนี้
เฮ้ยเฟิร์นไม่รอพี่ออยก่อนเหรอ
รอแต่ตักเอาไว้ก่อน
งั้นตักให้ฉันด้วยนะ
ได้ สรุปพี่ออยพาแฟนมาด้วยใช่ปะ
มา ฉันก็อยากเห็นหน้าตาแฟนพี่ออยเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
เร็วๆสิ ทำหน้าเบื่อโลกอยู่นั่นแหละ ฮายสาวๆ
อ้าวพี่ออยสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้าหวัดดี นี่พี่เสิร์ชแฟนพี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
หิวกันยัง ขอโทษนะพอดีรถติดอ่ะ
ขอโทษครับ
ขายขี้หน้าจริงๆเลย ขอโทษนะออมเฟิร์น ปกติอ่ะพี่เสิร์ชเขาไม่กินของแบบนี้หรอก
เอ้า แล้วปกติแฟนพี่เขากินอะไรเหรอคะ
ก็กินหญ้านะสิ อ่ะ กิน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 
เอ๊ะพี่ออยพี่ออยทำงานอะไรเหรอคะ
อ๋อ พี่อะเป็นผู้จัดการบัญชี
แบบนี้เงินก็ดีนะสิคะพี่ออย
ก็พอได้อยู่น่ะ
แล้วแฟนพี่ออยทำงานอะไรเหรอคะ อย่าบอกนะว่ากมก
กมกคืออะไรเหรอออม
ก็ เกาะเมียกินนี่คะพี่ออย
หามากเลยนะมุกเนี้ยตั้งแต่สมัยมหาลัยอ่ะ
ใช่
ล้อเล่นนะคะพี่เสิร์ช
โอ๊ยไม่ได้ล้อเล่นหรอก ก็เกาะเมียกินจริงๆนั่นแหละ
ผมเกาะคุณกินตรงไหน ผมก็มีงานของผมทำ
กล้าขึ้นเสียงกับฉันต่อหน้าน้องๆเหรอ เงินเดือนคุณ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว คุณถึงได้ขี้งกแบบนี้ไง
ผมก็แค่อยากประหยัด ไม่อยากใช้เงินฟุ่มเฟือย
ยังจะเถียงอีกเหรอ
เออพี่ออยใจเย็นๆนะคะเรามาปาร์ตี้กันนะคะ
ยังไงพี่ก็ตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกันแล้วใจเย็นๆนะคะ
ถ้ารู้อย่างนี้ พี่ไม่แต่งให้เสียเกียรติพี่หรอก เออ น้องออม เฟิร์นด้วย เมื่อไหร่เธอสองคนจะมีข่าวดีเนี่ย
ก็รอให้ออมแต่งก่อนนะคะ
เธออย่ามาอ้างฉันเลย
เฟิร์นยังไม่ค่อยพร้อมนะคะพี่ออย
ไม่เป็นไร ค่อยๆดูไป อย่าพลาดเลือกคนซื่อบื้อ มาเป็นคู่ชีวิตแบบพี่กันแล้วกัน
พี่ออย พี่เสิร์ชเขาไม่มีอะไรดีเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยสักข้อ ป่านนี้ถ้าพี่ไม่ได้เป็นหลัก ชีวิตคู่ก็คงพังไปหมดแล้ว
พอเธอะออย ชีวิตคู่ที่มันอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะคุณเป็นเสาหลัก แต่เพราะผมอดทน อดกลั้นต่อการกระทำของคุณ ทำอะไรคุณก็ไม่พอใจสักอย่าง คุณวีนใส่ผมตลอด นี่แหละชีวิตคู่ ออย
ถ้าคุณไม่พอใจเราก็เลิกกันเลยไหมล่ะ
ชีวิตคู่ ถ้าไม่รู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกออย
หยุด คุณจะไปไหนน่ะ
ผมจะไปเตรียมเอกสาร ไว้สำหรับหย่าพรุ่งนี้
คุณ
พี่ออย แบบนี้พี่ออยก็เป็นแม่ม่ายแล้วสิคะ
ไม่ไม่ ไม่นะ คุณฉันขอโทษ
จำไว้นะคะ คนรักกันสิ่งสำคัญคือการให้เกียรติกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดหรือการกระทำ อย่าทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไร้ค่า น้อยเนื้อต่ำใจ เพราะสุดท้ายจะเป็นปัญหาที่ทำให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ
ไอ้รปภฉันบอกให้ไปยกให้ฉันก่อนไง
ฉันบอกให้ไปยกฉันก่อน
แล้ว
ไปสิ
พวกคุณมองรปภว่าเขาเป็นขี้ข้าขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นหน้าที่ฉันที่ต้องไปยกเองหรือไง
ฉันจะตามไปจิกไปกัดแกทุกที่เลย ฉันจะฟ้องท่านประธานให้ไล่แกออก
บีม ลูกชายท่านประธานกลับมาจากเมืองนอกครั้งนี้ เราจะต้องถือโอกาสเข้าไปทำความรู้จัก
ต้องแน่อยู่แล้วแหละฝน เพราะบริษัทเรากำลังเสนองานต่อท่านประธาน จังหวะนี้แหละ จะได้ของานด้วย
ใช่ โบนัสก้อนโตกำลังรอเราอยู่
เฮ้ยอารมณ์เสียแต่เช้าเลยเว้ย
เฟิร์นแหม พอรู้ว่าลูกชายท่านประธานมาเลยยิ้มแป้นเลยนะ เคยเห็นหน้าเหรอ
ไม่เคยเห็นหรอก แล้วเธอเคยเห็นหรอ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่เอาของหลังรถเหรอ
ของมันหนัก เดี๋ยวเราให้รปภที่บ้านนี้ยกให้ก็ได้
เมื่อไหร่เสื้อจะมาวะเนี่ย
นี่รปภ รปภ
เรียกใครวะ
ออม ดูสิ มันทำหูทวนลมทำเป็นไม่ได้ยิน
สงสัยคงจะหูตึง แบบเนี้ยต้องบ้องหูสักทีแล้ว นี่รปภแกไม่ได้ยินที่เพื่อนฉันเรียกเหรอ
ได้ยิน แต่ผมสงสัยอยู่ว่า พวกคุณเรียกใคร
ก็เรียกแกนั่นแหละ ไอ้รปภ
คุณเข้าใจผิดแล้ว ผมไม่ใช่รปภ
ดูมันพูดสิ แต่งตัวแบบนี้บอกไม่ใช่รปภ
ถ้าแกไม่ใช่รปภแล้วแกเป็นประธานบริษัทหรือไง ไปยกของให้ฉันนู่น
ไม่ต้อง
บีม
บีม
น้ำฝน
น้ำฝน
ไปยกให้ฉันก่อน ของฉันมีหลายชิ้น ไม่กระจอกเหมือนบริษัทนี้หรอก
บีม ฉันไม่ได้อยากจะหาเรื่องนะ เพราะวันนี้ฉันกำลังจะได้งานจากท่านประธาน
อุ๊ย ฉันกล้าพูดนะออม บริษัทฉันต่างหากที่จะได้งาน เพราะว่า ฉันเอาของแพงๆมาต้อนรับลูกชายท่านประธาน
ฉันก็มี มายกให้ฉันก่อน
ไปยกให้ฉันก่อน
ไม่ต้องมายกให้ผู้ฉันก่อน
อะไรต้องไปยกให้ฉันก่อน
ฉันบอกว่าให้ไปยกให้ฉันไง
แน่ ได้ยินไหมเนี่ย
ไอ้รปภฉันบอกให้ไปยกให้ผู้ฉันก่อนไง
ฉันบอกให้ไปยกฉันก่อน
ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงไปสิ
ไม่ได้ยินหรือไง
แล้ว
ไปสิ
หูหนวกไปสิ
หยุดพอแล้ว พวกคุณมองรปภว่าเขาเป็นขี้ข้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เน่ไอ้ขี้คอก ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่แก มันเป็นหน้าที่ฉันที่ต้องไปยกเองหรือไง
ถ้าแกไม่ไปยกให้ฉันนะ ฉันจะฟ้องท่านประธานให้ไล่แกออก
แล้วถ้าแกไปสมัครงานที่ไหน ฉันจะตามไปจิกไปกัดแกทุกที่เลย
พวกคุณทำให้ผมรู้สึกเสียใจที่ทำไม่ดีกับรปภแต่ผมว่านะรปภเขายังมีความเป็นคนมากกว่าพวกคุณทั้ง4 คนอีก
สรุปแกจะไปยกของให้พวกเราหรือเปล่า
ไม่
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้า แล้วทำไมเหงื่อโซกกันอย่างนี้ล่ะ
ก็รปภน่ะสิคะ มันไม่ช่วยพวกหนูยกของ พวกเราก็เลยต้องยกกันเอง
แต่จริงๆเขาก็ทำถูกต้องแล้วนะ หน้าที่ของเขาคือรักษาความปลอดภัย ไม่ได้มายกของ
ค่ะ ท่านคะ ลูกชายท่านอยู่ไหนเหรอคะ พอดีพวกเราอยากทำความรู้จักนะคะ
เมื่อกี้เห็นว่าไปเปลี่ยนชุดข้างบน นั่นไง มาพอดีเลย
เป็นไงยังอยากจะใช้ผมยกของอยู่ไหม
อืม เป็นอะไรเนี่ย น้ำไม่แรงเลย เป็นอะไรของมันเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยคุณเช็ค ผมขอโทษนะครับคุณเช็ค
แกเล่นอะไรของแกเนี่ย
พอดีผมรดน้ำต้นไม้อยู่แล้วก๊อกมันเสียนะครับผมขอโทษจริงๆครับผมขอโทษ
ไอ้รปภ ถอดเสื้อของแกมาอยู่นี่
คุณเช็ค
ถอดมาเร็ว
ครับ
แกนี่มันเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆเดี๋ยวฉันจะให้คุณพ่อไล่แกออก เอามานี่ เอาไปซักเดี๋ยวนี้
ครับคุณเช็ค
โอ้ยหนาว
ไม่แล้วค่ะ
ขอโทษค่ะ หนูเข้าใจผิดค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอเช็ค
ก็พวกนี้สิครับคุณพ่อ เขาดูถูกผมทำเหมือนกับผมไม่ใช่คน
นี่ไอ้ขี้คอก ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่แก มันเป็นหน้าที่ฉันที่ต้องไปยกเองหรือไง
ถ้าแกไม่ไปยกให้ฉันนะฉันจะฟ้องท่านประธานให้ไล่แกออกแล้วถ้าแกไปสมัครงานที่ไหนฉันจะตามไปจิกไปกัดแกทุกที่เลย
ขอโทษจริงๆค่ะก็คุณเช็คใส่ชุดรปภพวกเราไม่รู้จริงๆนะคะ
แล้วคนที่ใส่ชุดรปภคุณจะไปดูถูกเขาแบบนี้ได้เหรอเมื่อกี้ผมเพิ่งโทรไปขอโทษเขามากับสิ่งที่ผมทำกับเขา แต่ตอนนี้สิ่งที่พวกคุณทำกับผม พวกคุณจะต้องรับผิดชอบกับนิสัยต่ำตมของพวกคุณ คุณพ่อครับผมขอตัดสินใจบางเรื่องในบริษัทได้ไหมครับ
ได้สิ ยังไงพ่อก็ต้องยกบริษัทให้แกอยู่แล้ว
ขอบคุณครับคุณพ่อ ต่อไปนี้จะไม่มีการทำสัญญาใดๆกับบริษัทพวกคุณ
ไม่นะคะท่านประธานคะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษค่ะ
และสัญญาใดๆที่เคยทำไว้ ผมขอยกเลิกทั้งหมด
ไม่นะคะท่านประธาน
ทำยังไงดีอะหนูขอร้องนะคะหนูขอโทษค่ะ
จำไว้นะคะ แต่ละอาชีพมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบแตกต่างกันไป ถ้ารู้จักมอบหมายงานให้ตรงตามหน้าที่ เคารพในอาชีพของอีกฝ่าย สังคมเราคงน่าอยู่ขึ้นกว่านี้นะคะ